สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel สองคนอีกแล้ว
มาสวย สองคนเก่าๆเนาะพี่เตอร์เนาะ
ถูกต้องครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับช่วง Watch My Review
Watch Why Review รีวิวหนังสัปดาห์นี้พี่เต้ยเขาแบบขอรัดคิว
ถูกต้องทุกคน
แล้วบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่เราเป็นเขาเรียกว่าแบบเป็น
เป็นหนัง
มินิ
เป็นเป็นแบบ
มินิ
เป็นหนังสั้น
เป็นหนังสั้นนะทุกคนเออเป็นหนังสั้นที่แบบประมาณแค่ครึ่งชั่วโม
เป็นหนังสั้น ใช
ง
่
แต่ว่าก็คือแตกแตนอยู่มากกับพล็อตต่าง
แต่แบบ เป็นกระแส เป็นกระแสที่พูดถึงแล้วมีความแตกแตนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรากับอ้อมใจเนี่ยก็จะมารีวิวหนังที่ชื่อว่า
ๆ Sweet Curse
Sweet Curse
โอ้โห
คำสาปแสนหวาน
คำศัพท์แสนหวานอยู่ในแอปพลิเคชันอะไรคะพี่เต้ย
เออ อยู่ในแอปพลิเคชัน GagaOOLala ถูกต้องค่ะ
กะกะอูลาลา ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิว
Mermaid เจ็ด
Mermaid เจที่อยู่ในแอปพลิเคชันนี้ไปแล้ว
ใช
คือคุณเต้ยเนี่ยเขาก็เป็นสมาชิก
่
ก็พยายามที่จะหาคอนเทนต์อะไรที่อยู่ในนี้เนาะมารีวิว
ถูกต้อง
แอปนี้อย่างที่เคยบอกทุกคนไปนะคะ ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันที่มี LGBT แบบเป็นเขาเรียกอะไรใช่หลากหลายทั้งซีรีส์ทั้งหนังทั้งแบบเยอะมากอะทุกคน
หลากหลายชาหลากหลายชาติ เยอะมากใช
และเรื่องนี้ที่เราจะมาพูดตอนนี้มันเป็นกระแสอยู่
่ ใช่ถูกต้องใช
ณตอนนี้เลยนะคะทุกค่น
ใช่ ก็คือเป็นเรื่องเรื่องราวก็คือ SweetCurse อย่างตามชื่อเรื่องคือคำสาปแสนหวานเนี่ย
คำศัพท์สันวา
เรื่องราวเนี่ยนะทุกคนมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่านายเอก
ครับ
นายเอกชื่ออะไรนะคะพี่อ้อม
ฮาจุน
ฮาจุนถูกต้อง
น้องฮาจุนเป็นหนังซีรีส์เกาหลีนะ เป็นเกาหลีเนาะ
อ่าเป็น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 หนังเกาหลีเป็นแบบแนวสยองขวัญ
อืมของเกาหลีใต้ใช่ครับ สยองขวัญใช่ค่ะ เรียกแนวนี้ได้เลย
สยองขวัญนะก็คือน้องฮาจุนเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นเป็นตัวท็อป
ใช่
ใครๆก็ชอบ ใครๆก็หลงรัก
อืม เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเกย์รับที่เป็นตัวท็อป
ต่างๆ ใช่
ของวงการในแก๊งเพื่อนแล้วก็ในแบบหลายๆคนอะไรอย่างงี้
ของ เออ ใครๆก็ชอบใครๆก็หลงรักอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งน้องหน้าตาน่ารักมากจริงๆเป็นตัวจุ้ม
น้องน่ารักมากทุกคน จริง ก็คือเรื่องราวมันก็จะพูดถึงน้องกับเพื่อนๆเนี่ยเหมือนเขาก็แบบไปเที่ยวบาร์กันแล้วเหมือนกับว่า
ใช่
ในระหว่างที่ไปเที่ยวที่บาร์เนี่ยเขาก็ได้เหมือนทำกิจกรรมแบบเหมือนแบบคล้ายๆ
อืม
feel เหมือนแบบเล่นผีปากกาหรือว่าผีถ้วย
ใช่ feel เหมือนผีถ้วยแก้วบ้านเราคนเหมือนเรียกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
ผีถ้วยแก้ว เออมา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 ถามเรื่องราวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นั่นแหละแต่แล้วพอหลังจากที่เหมือนกับพอเขาได้ไป hang out กับเพื่อนเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเขากลับไปบ้าน
อืม ไปอยู่ห้องคนเดียวเนาะ
กลับไปเออไปอยู่ห้องคนเดียวเนี่ย
อืม
เขาก็เกิดอาการฝันประหลาดประหลาดขึ้นมา ฝันว่าตัวเองเนี่ยได้มีอะไรกับผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่ เป็นแบบ someone คนหนึ่งที่แบบอยู่ดีๆก็คือมาอยู่ในฝันเขา
เออ
และทำให้ฝันนั้นของเขาเนี่ยมันแบบสำเร็จรุ่ร่วงด้วยนะก็คือ
เออ
น้องฟินมีความสุข
ถูกต้อง
กับกิจกรรมวันนั้นที่มันอ่ยู่ในความฝันนะทุกคน
ใช แต่ตื่นขึ้นมาก็อ๋อเราฝันไป
เออ เราฝันไปเหรอวันนี้แต่เขารู้สึกว่าเขาถูกชะตากับคนในฝันนะเนาะ
ใช่แล้วเหมือนกับว่าเหตุการณ์ความฝันครั้งนี้ทำให้เขารู้สึกอ่อนเพลียอ่อนล้าร่างกายมากต่่างๆ
อืม ใช
อะไรแบบเนี้ย ที่
ประหนึ่งฝันเกิดขึ้นจริง
เออประหนึ่งฝันประหนึ่งประหนึ่งฝันเกิดขึ้นจริง ทีนี้เนี่ยพอ เขาก็ได้กลับมาใช้ชีวิตของตัวเองอยู่ในบ้านอยู่ในห้องไปเจอเพื่อนๆไปทำงานต่างๆ
<laughs> อืม ค่ะ
แต่ระหว่างที่เขาอยู่ในบ้านหรือว่าในคอนโดของเขาอะก็จะมีเหตุการณ์ประหลาดๆเช่นแบบอยู่ไฟดับเองทีวีดับเองเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวในห้อง
อืม ใช่โซฟาขยับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือมีสัญญาณของการที่มีอะไรบางอย่างอยู่ในห้องเราเราแม่งไม่ได้อยู่คนเดียวมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ ใช่ แล้วจนเขาเนี่ยได้รู้ว่าในห้องของเขาเนี่ยไม่ได้มีเขาอยู่แค่คนเดียวแต่มีผู้ชายหนึ่งคน
อืม
ที่อาศัยอยู่ร่วมกับเขาในห้อง
ใช่ก็คือผีนั่นเอง
ใช่เป็นผีทุกคน
<laughs> ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขานำเสนอในแง่ที่แบบว่าน้องไม่ได้กลัวผีอะเพราะว่าด้วยความที่อย่างที่เกริ่นไปเนาะน้องเคยฝัน
อ่าน้องแค่ฝัน
และน้องก็รู้สึกว่าน้องอะ
อยากรู้
จำจำคนคนนี้ได้แล้วน้องอยากรู้จักเขาอะแล้วก็แบบเหมือนเขาแบบเขาอยู่ในความฝันเราแต่พอมามาเจอเขาเป็นตัวเป็นตนแบบหนังก็เล่ามาเลยว่าผีอะน้องมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างออกมาเลยนะแต่น้องไม่ได้กลัว
ใช
เหมือ่นน้องก็แบบอยากที่จะเรียนรู้การอยู่ด้วยกันได้แหละของสองคน
ใช่
เออ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยก็รู้ว่า ผีที่น้องเจออยู่ในห้องเนี่ยเป็นผีที่ถูกส่งมา
อืม ใช่ถูกส่งมา
เพื่อทำภารกิจบางอย่าง
อะไรบางอย่างแต่ตัวน้องเองเนี่ยไม่ได้รู
ไม่ได้รู้้ใช่
ฟีลประมาณว่าพอน้องเห็นตัวตนเขาอะแล้วน้องก็อยากที่จะสื่อสารกับเขาสิ่งที่มันน่ารักมากก็คือเหมือนแบบว่าการจะสื่อสารกับวิญญาณเนาะทุกประเทศเหมือนกันอันนี้คือว้าวซ่ามากก็คือจุดธูปดอกเดียว
ใช่ จุดธูป จุดธูปแบบเดียวแล้วก็
แล้วก็คุยกัน
คุยกันใช้วิญญาณใช้สื่อสาร
ทุกคนแล้วเขาแบบจิบไวน์กันเออไปอีกก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่เล่าเกี่ยวกับการแบบมีความสัมพันธ์กับผีอะทุกคน
ใช่เข้าใจกับผี
ใช่แล้วน้องฮาจุนของเราเนี่ยก็คือเหมือนตกหลุมรักอะรู้สึกแบบถูกชะตากับคนคนนี้อยากที่จะสื่อสารกับเขา
ใช่ ใช่และเหมือนกับว่า
จุดธูปคุยกัน
พี่ผีพี่ผีนั้นก็ทำไมคะ
นี่นะ พี่ผีนั้นก็
ก็ หลงรักน้องฮาจุนของเราด้วย
ถูกต้อง เหมือนแบบสองคนมัน spark กันแบบทันทีทันใดทุกคนแล้วก็แบบ
ใช่
อสบระหึ่มกันไปหนึ่งเซตใหญ่
ใช่เขาก็ มีกิจกรรมอะไรบางอย่างกันบอกเลยว่าแซ่บมาก
<laughs> ที่
แซ่บมาก
ทุกคนมันเป็นเรท R เดี๋ยวนี้ต้องขึ้น trigger แบบน้องๆเด็กนะคะที่แบบอาจจะไปตามดูแล้วแบบเออมันก็มีฉากการร่วมรักที่ถึงพริกถึงขิงอยู่นะแม่นา
ใช่ ใช่อาจจะแบบเห็น
อะไรอย่างเงี้ย
เห็นชัดเจนนิดนึง่
ใช แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดเรท X มันเป็นเรท R ก็ละกันเออเป็นเรท
เรทอาใช
R
่
แต่ถามว่านักแสดงเล่นถึงไหมคือเล่นถึงมากนะคะทุกคน
จริง คือน้องฮาจุนเนี่ยเรารู้สึกว่าน้องอ่ะ การการแสดงน้องอ่ะดีมากๆแล้วก็สื่ออารมณ์ได้ชัดเจนอ่ะนึกออกไหม
อืม
คือเราเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าน้องอ่ะเคยมีผลงานอะไรมาบ้างเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าผลงานการแสดงของเรื่องนี้ทำได้ดีมากส่วนพี่ผีเนี่ยเขาไม่ได้บอกชื่อว่าพี่ผีในเรื่องนะชื่อว่าอะไรถูกไหมแต่เรารู้ว่าเป็นแค่วิญญาณพี่ผีคือแซ่บมาก
อืม อืม ใช่ พี่สี่พี่ผีคือตาม character แบบเวลาเราอ่าน fic กับทุกคนก็คือร่างหนากับร่างบาง
ใช่
พี่ผีกล้ามแน่นแบบว้าวอย่าทุกคนคือแบบปังมากหลังจากนี้จะเป็นเนื้อหาของการ
จริง
spoil นะคะทุกคนอันเพราะเนี้ยเราอะเป็นคร่าวๆก็คือเขามีความสัมพันธ์กันแบบผีกับคนนั่นแหละถ้าใคร่
ใช่ ใช
ถ้าใครแบบกลัวการ spoil ก็ไปตามดูได้ใน GagaOOLala นะคะ
ใช
หลังจากนี้จะเป็นการแบบวิเคราะห์ลงลึก
่ วิเคราะห์ลงลึกถูกต้อง
มีการ spoil แน่นอนเพราะฉะนั้นใครไม่ใครยังไม่อยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงกดออกได้แต่ตอนนี้
ใช
ดูจบ่แล้วค่อยกลับมาเมากัน
ใช
แต่ใครที่อยากรู้เรื่องราวเลยแล้วแบบไม่ได้กลัวการ
่
spoil ใดๆก็ฟังกันต่อเลยนะคะ
ก็มาฟังกับมาฟังกันต่อนะจ๊ะ
เรื่องราวก็คือหลังจากนั้นทุกคนหลังจากเขาอาจจะประหึ่มกันไปหนึ่งแมตช์ฮาจุนหลงรักแบบหมายความว่าเขาจะต้องแบบเดทอย่างนี้นะคะทุกคนน้องเราก็มีอาการออกทันที
ติดใจ ก็คือเหมือนกับว่าคิดถึงอ่ะพยายาม
คิดถึงอะทุกคน
พยายามที่จะหาวิธีในการติดต่อสื่อสารกับพี่ผ
ใช่อยากสื่อสารกับีพี่ผีให้ได้คือพี่ผีอะหายไปเลยเว้ยหลังจากที่แบบจัดชุดใหญ่กันไปแมตช์นั้นก็คือเขาหายไปน้องก็แบบเป็นเดือดเป็นร้อนเริ่มกระวนกระวายใจเริ่มแบบไปปรึกษาเพื่อนคนอื่นเพื่อนก็เริ่มจะแบบเฮ้ยมันจะมีเหตุการณ์นี้จริงๆหรอวะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าน้องอะอยากติดต่อกับคนคนนี้ให้ได้ทั้ง่จุดธูปทั้งอะไรพี่ผีไม่มา
ใช่ ใช ใช่ ใช่แล้วประเด็นว่าน้องอ่ะก็ได้ไปเจอเพื่อนคนนึง
ใช่ซึ่งอยู่ในแก๊งเดียวกันกับน้องนี่แหละ
ใช่ซึ่งเพื่อนซึ่งบอกออกบอกกันว่าเพื่อนคนเนี้ยชื่ออะไรนะ
มินจู
มินจูอะ
มินวู
มินวูเออมินวู
มินวู
มินวูอ่ะจะเป็นคนที่ ทุกครั้งเวลาที่น้องมีปัญหาจะเป็นคนที่แสดงความเห็นอกเห็นใจแสดงความเข้าใจคือคือคือบอกกันว่าตอนที่น้องเนี่ยเจอเหตุการณ์แปลกๆในบ้านของน้องอ่ะน้องก็จะมาปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าโอ๊ยมึงเครียดหรือเปล่ามึงพักผ่อนน้อยไปหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอกมึงเห็นภาพหลอนไปหรือเปล่า
อืม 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 อืม
แต่ว่ามินจูเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเพื่อนเขาจริงจังนะเออแล้วบทเข้าใจ
รับบทเข้าใจรับบทแครี่หนึ่ง
เออและทีเนี้ยเหมือนกับว่ามินมินจูเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเป็นคนที่เหมือนแบบมีเรื่องของเวทคาถาอะไรอย่างเงี้ย
อืมเล่นของ
เล่นของอะไรอย่างเงี้ย
คือมินวูเนี่ยโดยสรุปแล้วก็คือน้องเล่นของแม่จากการที่แบบมีการรับกล้องสองอันนั้นไปก็คือเหมือนเป็นการเฉลยว่าจริงๆแล้วคนเนี้ยไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้หวังดีกับฮาจุนจริงๆเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเป็นเพื่อนที่ร้ายมากทุกคนแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องมีผีตนเนี้ยเข้ามาพัวพันเพ่ราะว่าเรื่องเฉลยมาว่าเจ้ามินวูนี่แหละเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เพราะว่าเขาเป็นคนเหมือนเล่นของทุกคนมันเหมือนบ้านเราเลยอ่ะมีการเล่นแบบเป็นตุ๊กตาที่แบบ
ไม่ได้หวังดี จริง ใช่ เข้ามาใช ใช่ ก็ตายแล้วก็เอารูปมาติดอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนแบบเหมือนที่เราเคยดูหนังแบบเล่นของลองของอ่ะแบบนั้นเลยก็คือก็คือตกใจมากก็คือเป็นเหมือนวัฒนธรรมของการแบบเล่นกับผีทุกทุกชนชาติแม่งเหมือนกันเวอร์อื
ลองของอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมาก ใช่มันจะมีอย่างนี้คล้ายๆกันเนาะ ใช่ ก็คือว่ามินมินวูเนี่ยมินจู
มินวูเป็นมินวูเป็นคนแบบเรียกผีมา
มินวู เรียกผีมาให้มาหาน้อง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมินวูเนี่ยรู้สึกอิจฉา
ริษยามหนึ่ง
ถูกต้องอิจฉาริษยาเพราะว่าทำไม
ฮาจุนเป็นที่รั
ฮาจนเป็นที่รักมีแต่คนหมายปองเป็นตัว top คือทุกคนก็ให้ความสนใจแต่น้องของเราแต่ว่าไม่มีใครเนี่ยให้ความสนใจกับตัวเขาเลยต่างๆก็เลยอิจฉา
ก เป็นแบบตัวจุ้มตัวจุ้มใช่ อืมเขาก็เลยรู้สึกแบบ ลึกๆในใจแบบไม่ชอบอะคือเป็นเพื่อนสนิทนั่นแหละแต่แบบรู้สึกแบบไม่ชอบรู้สึกแบบจะส่งผีไปเข้าสิงมันซะแต่น้องผีของเรา
เออ น้องผีเกิดตกหลุมรัก
ไปเจอ ไปเจอฮงจุงฮาจู
ฮาจูน
ทุกคนขอโทษด้วยนะ
สับสน
ฮาคือฮาจุนกับมินมินวูก็คือสับสนมากสองชื่อนี้นะคะก็คือไปเห็นน้องฮาจุนแล้วหลงรัก
ใช่
คือการที่จะตอนแรกจะไปทำร้ายเขาเพราะว่าโดนสั่งมาแต่ไปไปมาๆก็แบบ
ก็คือเออ เราสั่งให้ไปทำร้ายแต่ว่าก็ตกหลุมรักก่อนเพราะว่าเขาเป็นคนดี
ทำไม่ลงอะทุกคนคิดออกปะ ใช่เพราะว่าฮาจุนนะเป็นคนดีโดยเนื้อแท้จริงๆคือน้องน่ารักแบบการแสดงออกของน้องก็คือมันน่ารักอย่างที่เราบอกไปว่าน้องไม่ได้กลัวไม่ได้แบบปิดกั้นผีหรืออะไรเหมือนเหมือนน้องแบบสามารถอยู่ด้วยกันได้อะโดยโดยสันติสุข
ใช่ ด้วยกันได้เนาะเข้าอกเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็กลายเป็นว่าพี่ผีของเราดันไปตกหลุมรักน้องอีกอีเจ้ามินวูก็ไม่พอใจสิคะแบบ
ใช่ ใช่
กูส่งมึงให้มึงไปเข้าสิงแล้วแล้วมันอะไรมึงไปตกหลุมรักกันได้ยังไงแล้วทำไมแบบกลายเป็นแบบนี้ไปได้แบบเธอลืมไปแล้วเหรอว่าแบบมึงเป็นผีแล้วแบบ
ถูก ฉันเป็น แล้วก็ฉันน่ะเป็นคนเรียกวิญญาณเธอกลับมาเพื่อให้เธอไปจัดการเขาแต่เธอ่ไม่ยอมทำตามคำสั่งของฉันก็เลยโกรธ
เออ ใช โกรธเกรี้ยวหนึ่ง
และทีนี้ก็คืออย่างที่น้องเนี่ยไปได้มาปรึกษา
อืม
มินวูใช่ไหมมินวูก็เลยให้ยันมายันหนึ่งแล้วบอกว่าเนี่ย่
ใช
เธอก็ลองเอาไปท่องคาถาดูสิแล้วว่าเธอท่องเองคนเดียวได้
อืม ใช่ไม่ต้องรอเล่นกับใครทั้งนั้นไปทำเลยคน่เดียวไปอีก
แต่ ใช แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะอันนั้นอ่ะมันเป็นการที่จะมาแก้แค้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ก็คือร้ายมากสรุปแล้วเพื่อนรักคนนี้ก็คือแทงข้างหลังหยิกหลังหนึ่งนะคะมินวูก็คือให้น้องไปเล่นคาถาระหว่างที่ฮาจุนเขาแบบไล่คาถาเนี่ยมินวูก็ไล่คาถาเหมือนกันแต่เป็นคาถาสาปแช่่ง
แต่เป็นคาถาสาปแช งทุกคนน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากเหมือนครูพนอหนึ่งแบบ
เขาเอาเลือดเขาเอาเลือดมาเขียนนู่นนี่นั่นเขียน
เนี้ย เออก็คือเหมือนแบบไม่อยากให้น้องตายไปเลยมั้งคือเหมือนแบบเขาโกรธโกรธแค้นอะไรกันขนาดนั้นเออคือแบบเราดูแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันโกรธแค้นอะไรกันขนาดนั้นวะก็คือพล็อตก็คือมาเฉลยว่าสุดท้ายแล้วที่เขาสาปแช่งไปทั้งหมดอ่ะพอเขาอ่ะเป็นฟีลเหมือน
อยากจะกำจัดอ่ะ ใช่ อิจฉาอิจฉา
อิจฉาแล้วก็เหมือนจะเขาจะชอบพี่ผีด้วยเพราะเขาตัดพ้อพี่ผีว่าแบบ
ฉันดีขนาดเนี้ยทำไมไม่สนใจ
ฉันดีขนาดนี้ทำไมไม่สนใจฉันก็เป็นคนเหมือนกันฉันต่างกับฮาจุนตรงไหนหรอแบบ
ใช่
ซึ่งมันก็เป็นหนังสั้นเกาหลีสั้นๆที่เราว่าฉีกมากคือสิ่งที่อยากจะมารีวิวคือมันอาจจะมีการแบบมีติดอะไรบ้างบางเรื่องที่มันแบบอาจจะแบบไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าการดูครึ่งชั่วโมงเนี้ย
ใช่ ใช่
happy นะมันมันฉีกมากทุกคนก็คือเขาเล่นเรื่องของการที่แบบผีกับคน
ใช่
มีความสัมพันธ์กันซึ่งยังไม่เคยเห็นในวายเรื่องไหนที่เราเคยดูมาเนาะ
ใช่
สองคือมันมันแบบมันลึกในแง่ที่แบบว่ามีการแบบตลบหลังหักมุมอะไรบางอย่างนิดนึงในเรื่องของตัวละครที่เราคิดว่าเขาจะเป็นคนยังไงกันแน่นะ
จริง เออคือตอนตอนแรกเราก็คิดว่ามินูจะเป็นแบบเพื่อนที่เข้าใจหรือเปล่าแต่ว่าตอนหลังก็มาเฉล่ยว่าเป็นคนที่แบบว่า
อืม ใช อืม
พยายามกลั่นแกล้งอยู่เบื้องหลังต่าง
ถูกก็คือเหมือนเป็นตัวร้ายที่แบบคุมทุกอย่างไว้นั่นเองแม
ๆใช่ทุกคน่และอีกอย่างหนึ่งมาในเรื่องของ production เนี่ยเรามีความรู้สึกว่า production เนี่ยมันเป็นหนังสั้นก็จริงแต่ว่าในเรื่องของการการเล่นถึงเรื่องของความน่ากลัวความสยองขวัญแนว thriller ทุกคนทำได้ดีมากคือด้วย
อืม ก็ทำได้ดีนะ
mood sound บรรยากาศของเรื่องอ่ะมันยังคงมีกลิ่นอายของความน่ากลัวอยู่เยอะมากพอสมควร
อื ม ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ตัวละครมันไม่ได้เยอะทุกคนมันก็เข้าใจง่ายครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวจบ
ใช่
ใครที่ชื่นชอบแนวนี้นะคะก็ไปลองดูกันได้ใน GagaOOLala ถือว่าเป็นหนังวายอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเอามารีวิวให้ทุกคนดูเนาะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
ใช่ครับผม
ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอีกแนวหนึ่งที่แบบใครอาจจะแบบอุ๊ยแล้วผีกับคนเขาจะยังไงกันอะพี่
น่าสนใจ ใช่เพราะว่าเพราะว่าเรื่องเนี้ยทุกคนเราอ่ะเห็นในแอปอ่ะขึ้นเทรนด์อันดับสองของไทยแลนด์
เออหมายความว่ามาจริงนะแม
จ่ริง
ต้องไปลองดูกันเอาเองนะคะอันนี้ก็คือใครที่ชื่นชอบแนวนี้หรือแบบพี่คะหนูดูเหมือนกันก็มาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันได้
ใช่นะครับผม
ถือว่าเป็นการที่เกาหลีเขาก็เริ่มไปไกลขึ้นเรื่อยๆเนาะ
จริงเออแล้วเราว้าวซ่ามากที่แบบเกาหลี
ใช่ใช่ใช่
ทำได้แบบแบบนี้เลยอะ
คืออย่างที่ทุกคนทราบกันว่าก่อนหน้านี้ประเทศเขาค่อนข้างปิดกั้นมากเลยนะทุกคนแต่ว่าหลังๆมาเนี้ยปีให้หลังเนี้ยเนาะเขาเริ่มจะมีแบบการทำซีรีส์วายอะไรเพิ่มเติมเยอะมากเพราะฉะนั้นก็
วายอะไรเงี้ยออกมาเยอะแยะมากขึ้น และอันเนี้ยเป็นแบบเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างแรง
จริงเป็นหนึ่งในการที่แบบฉีกมาเลยนะคะจากทุกเรื่องที่มีอยู่ตอนนี้
นักแสดงน่ารักมาก
จริงน้องฮาจุนน่ารักมากพี่ผีเราไม่รู้ชื่ออะไรก็คือได้
หล่อมาก
กำลังมักแม่
แก๊งเพื่อนๆก็หล่อมาก
ใช่แก๊งเพื่อนๆก็คือน่ารักแบบ
ดูแล้วคิดถึงเกาหลีเลย
จริงดูแล้วอยากไปโซลนะคะอยากจะจองตั๋วบัตรเดี๋ยวนี้
นั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวเรามารอติดตามว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมารีวิวอะไรเรื่องไหนอะไรยังไงกันอีกนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
อืม ใช่ครับ กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับแล้วเรายังมีอีกสามช่องทางให้ต่อกันทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ WatchWhyChannel
Watch My Channel
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย